วันนี้กูนั่งตัดช็อต Dead by เล่นดีกว่า
I'll be watching you.
มันใช้โปรแกรมอะไร
มึงไม่หลับไม่นอน
นอนทั้งวันอะไรเงี้ยมันเช้า
ใช้โปรแกรมอะไรตัด
โซนี่ เวสกัส
มันใช้ง่ายขนาดนั้นเลยวะ
ใช้งานมา ไป
Let's land here.
เออ
โอเคไหม
ไป มึงกว่า
โอเค let's go
Here we go.
ที่มึงถามว่าโอเคไหมมึงจะถึงไหมแต่
Ready up.
มีสองตีขั้นต่ำ
กูไปก่อนเลยกูว่า
เห็นไหมเห็นไหมเห็นตรงนี้ไหม
I see someone over there.
เห็นตรง นี้ไหม
โอ้ลงไหนโอ้ลงไหนกูไปด้วย
กูลงตรง mark เลย
เบียดไปเบียดไหมไปเบียดมันออกให้มันออกไป
ตรง mark เลยเพื่อน
เอามันรถเอามัน
ตรง mark เลยเพื่อน
โอ้ยเฮ้ยเอานี่โลแล้ว
มีโลบ้างไหม
โลโลโลหมดโลหมดเลยโลหมดทุกคนมันไม่มีเกาะทั้งตัว เหลือสองตัวเหลือตัวเดียว
Target down.
กระสุนกูหมดสู
จุบกูจุบกูจุบกู จุบกู help me please
We took
ชุบดิ
หมอน็อก
out the whole squad.
หมอล็อกไอ้เหี้ย
หมอล้มอีกแล้ว
ไม่พักเลย
ทุกคนหมอน็อก
We have a new kill leader. I can't wait to meet them.
ไอ้เหี้ย ใครเล่นหมอเนี่ยไปโคตรเป็นอาถรรพ์ไอ้เหี้ย
กูมี hammer point ด้วย ถ้าใครสนใจ
Recharging my shield.
นี่3.1
เฮ้ย ulti กูมาไวมากเลยเหี้ย
ใครจะเอาเลือดไหม
กู
กู กลัวทุกอย่างตอนนี้
จะถามอีกเหรอ เดี๋ยวไปฝั่งนั้นไปฝั่งนั้นเดี๋ยวไปฝั่งนั้น แทบตายไอ้เหี้ย
ตลกอ่ะ
ไม่ไปคุยเลย
Jump drive activated.
เฮ้ย
เฮ้ยข้างล่างมีไอ้เหี้ย
ขึ้นมาดิ
มาฮิวก่อน
เนี่ยมาฮิวต่อหน้าเนี่ยจะได้ยิงง่ายๆ
Open up shop and shut them down.
ต่อหน้า ทำไมทำไมขึ้นมาเราก็ตายห่าดิ
กลัวแล้วว่าปืนกูมีนี่
You are coming home with me tonight. Remember who hooked you up. I've got your back. Patching
กู คิดถูกคิดผิดว่าทิ้ง3.1เล่นโมซัมบิก
R301 here.
มันคือถูกเหมือนกัน
เนี่ยโมซัมบิก
ขอชิวเล็กอันนึงดิ เจ๊ขอบาสขอชีเล็กอันนึงดิ
ไม่มี มีอยู่สองอันเนี่ย ไป let's go
ไป
กูเห็นล่าสุดมันมาตรงเนี้ย
เนี่ย
ไม่ใครช็อตอีกวะ
ไม่กูแน่ๆเลย
ใครเล่นบัตรหาวะ
หายช็อตยัง
หนี
45 seconds until the ring closes.
หายช็อตยังหายช็อต ยัง
We've got a hype and I'm in pumps, so let's go.
นั่นละ
เอ๊ะตรงนี้ไปวะ มันน่าจะเข้าวงแล้วแหละ รอตรงรถไหม อาจจะไปตรงรถก็ได้
ใช่อ่ะ
Optics here. Sniper.
กูได้ยินเสียงตีนลั่น
เออมันซุ่มอยู่แน่เลยวะ
Enemy over there.
อ้าวเจเลยวะ
Don't let them see you.
เดี๋ยวเจ๊
There's someone here.
ตายเนี่ย
อ่ะ
ไอโอ๊ตเจอไม่ใช่กูเจอ
อ่ะ เฮ้ยออกเทนอ อกเทน
Time's up and we're not in the ring.
หน้าข้างหน้าเจ๊
Now.
มันก่อม่วงแล้วนะไอ้เหี้ย
I see someone over there.
เอาแม่งเลยเอาแม่งเลย
มีคริปโตตัวนึง
We're about to get hit with an EMP. Getting hit over here.
ยิงโดรนดิยิงโดรนดิ
เฮ้ย
Enemy down.
เฮ้ยเฮียวิงแมนอะไรวะน่า
เฮ้ยมาเจเข้ามาฮิว
Recharging my shield.
เอาตัวนึงตัวนึงโอ๊ตด่วนด่วน ไม่งั้นแตกหมดแน่ อ้าวสวย
Reloading. Whole squad down.
สวยเฉย
ระดับนี้
ลูกหมอยแก
ไอ้เหี้ยหมอนอกไอ้
แล้ว
Who left us?
สัตว์
อะไรวะนะ
อาถรรพ์ยี่หายเลยเฮีย
ไอ้เหี้ย
เหี้ยหมอนอก
กูใจอยากชอบบอเลย มีไอเดียวันนั้นกูปะ
Half gone, half left.
โคตรอาถรรพ์เลยเฮีย
จริงๆนะเว้ย
ใครจำหมอนี่คือต้องอันดับแรกต้องล้มก่อนละ
เฮ้ยขอฮิวหน่อยวะ
Hold on, I need to heal.
ที่ผมเพิ่งใช้เมื่อกี้นี้มั้ง
Optics here. Close range.
โอ้ยเหี้ย
Got an extended energy mag.
กูยิงจน
Level 3.
แฟนเพมกูหลุดเลย ไม่ทันแล้วมั้งไอ้หมอไอ้เหี้ย
ไปไอ้เหี้ยวงมาแล้วเพื่อน
แล้วนะ
Shops open for business.
กูยิง R99 ไม่ได้ปะ ได้เสือกไม่มี RT1 เล่นไปก่อนแล้วกัน
เอารถไหม
รถก็มี
โอ้โห
Remember who hooked you up?
เดี๋ยวผมไปเอารถมาให้
เฮ้ย
I've got your back.
Extended heavy mag here.
ใครยังไม่ได้ดึงมั่งกูอยากได้แม็กอะ
Level 3.
แม็กอะไรอะ
แม็ก
Y
อ่า แม็กม่วงอะ
ไม่ทันแล้วเพื่อน
Jump drive in position.
เฮ้ย
Lovely.
สัตว์
I was getting tired of walking.
Hold up, I'm coming with you.
โอ้ยไม่มีชิวอีกอะ ไม่มีชิวเลยครับ ฮัลโหลฮัลโหลไม่มีชิวเลยครับฮัลโหล
ดีแล้วไอ้ จอด
Time to go.
เดี๋ยวก่อนมาดิ ทุกคนเจ๊
ครับ
Optics here.
มันห่วงแต่นี่เนาะ
Hold up, I'm coming with you.
ไม่มีชิวไปเตรียมพร้อมเลยครับ
เออ ค่อยไปหาเอา
กูมีชิวเล็กอันเดียวเนี่ย ที่ปะ
หอมบวก
มีอีกแล้วเหรอครับ
I was afraid I'd never find out who I was before I was.
ลงแล้วนะ
Setting up shop.
R301 ไม่มีแล้ว
เฮ้ยมีรถไหม
Mama's got a brand new bag.
อ๋อเดี๋ยว
โอ้ยเต็มลำเลย
I see an enemy over there.
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหนีไปแล้วเฮีย
อ้าว
มันเจ็บหนักอยู่อะ ไอ้เหี้ยกูไม่มีกระสุน
เรา เราต้องรีบย้ายว่ะไปไป
ให้มันโดนนั่นน่ะ
ไปเลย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 
ไปไปไปมันโดนมันโดนมันโดนไอ้
I usually like to take the wheel, but let's see how you do.
เดี๋ยว กูเอาซิวก็ไป
โอ้
I'm in. Let's
เฮียไปไหนดีวะ
จบแล้ว
Enemy spotted.
โอ้ยเฮีย
Damn it, I'm hit.
หนีหนี หนีไม่ลงลง
I'm getting hit over
ไปเร็ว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 
ลงขึ้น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 ไปหนีหนีหนี
Making my exit here.
นี่เหรอ
I usually like to
หนีหนีหนี
เราจะเป็นเป้านิ่งอะดิ
take the wheel, but let's see how you do.
เออไปไปเถอะ สักทีเถอะมึงก็
Come on, there's a path we need to follow.
ไปสิจะได้ไม่เป็นเป้านิ่ง ม้าน่ะ
Damn it, I'm hit.
เป็นเดอะฟาสเลยนะ
Recharging my shields.
เออเนี่ยมาลองนี่ก็ได้นะ
I bet we'll find something good here.
เหมือนมันจะมีคนเลยเนาะ
Time to go.
ไม่จะและไอ้เหี้ยข้างบนนะ
Getting out here.
Need to recharge my shield.
Shops open. For VIPs only.
อะไรม่วงๆวะเนี่ย
RTO1 กูนี่ยากเนาะ
มีคนอ๋อไอสัตว์ตกใจหมดไอ้เว้น
Holy shit
นี่คุณมาหลอกผมเหรอ
หายากโคตร
เออทุกคน ถ้าเราขึ้นไปเราเจอสอยปะวะ
Our chariot awaits. Let's not linger.
บอกละเดี๋ยวนี่ เดินไปเอาเดินไปเอา
There's an enemy near me. Getting out here.
ไปไปไปตามโอ๊ต
I bet we'll find something good here.
มีตรงนี้กับตรงนี้นะ
Enemy there.
ไปตรงนี้ก่อน
Let's see what we have over here.
เอาล่างก่อนใช่ไหม ให้กูเปิดท่อไว้รอไปเนี่ยหรือว่ายังไง
มาแล้วกูอยู่หลังมึง
Firing. Ooh, we have a new kill leader. I can't wait to grenade out.
Took out the kill leader. Good choice.
Let me. Reloading. That was the end of that. Recharging my shields.
ทำอะไรหนู
Good work, kill leader.
น้องๆทำอะไรกัน
เอาเขาไม่ลงจริงว่ะคนนี้ไอ้คนนี้
Anyone up for some shopping?
เหี้ยอะไรเยอะแยะไปหมดเลย
Already inside.
เฮ้ยมันบอกอีกแล้วว่ะ ไปเถอะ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 
สักทีไอ้เหี้ย RDO1 กู แป๊บนึงเอากระสุนกัน
You are coming home with me tonight.
ใช่กูก็ต้องการกระสุนมันมึงอะ
ไปเลยเพื่อน
Package coming in.
มันอยู่ข้างหน้าแล้ว
ไป
Remember who hooked you up.
อุ้ยเหี้ย
I've got your back.
ไปปืนทอง ไปปืนทอง
ไม่ทันละ
เฮ้ยข้างหน้ากูก็มีว่ะ
บาสเพื่อน ไปปืนทองกู
ชิบหายแล้วช่วยกูด้วย
บาส เชี่ยหลังมาเจ
ช่วยกูด้วย
กำลังไปโอ้โหเหี้ยไกลจัดเลยนะบาส
ออกซ้าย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 ได้อยู่ช่วยบาสอะออกฝั่งเนี้ย
Let's go this way.
Jump drive set.
Listen up, I'm getting shot at. Heads up, not all of us are in the ring.
ให้กูเปิด ulti ไปเลยไหมเนี่ย
เปิดมาเลย เปิดไปรับไอ้บาสนั่นแหละ
Replicator incoming.
โอ้โหเหี้ยบาสหมอแนวหน้าไอ้เหี้ย
ไม่นานจังวะไอ้เหี้ย
Punching a tunnel.
ไกล
ไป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 แล้ว
โอ้โหไอ้สัตว์จบแล้ว
Taking fire.
โอ้หมอกูตกด้วย
Recharging my shields.
มันมีสองตัวเองไอ้เหี้ย
อือหือ
Picked up our teammate's banner.
ไป
แล้วมันมีที่ชุบไม่ใช่เหรอมีป่ะบาส
ชุบนี่เลย
I bet we'll find something good here. Using jump drive.
เอา301กูไปเล่นนะบาส
เฮ้ยเดี๋ยวกลับไปกล่องเดิมแล้วมาร์คให้หน่อย
เดี๋ยวก่อนนะก่อนเอามาคุ้มกันไว้ก่อนกันมันมา
มีปืน
โอเค
โอเคไหม
อยู่เยอะแยะ
1 minute, ring's not far.
มาละอภิมหาส้นตีนจะมาละ
Let's go here.
ไอ้เหี้ย
เอาปืนกูไปป้องกันตัวก่อน หรือจะไม่เอา หรือยังไง
เอาดิ เอาดิครับ สวยขอบคุณครับ วัยรุ่น วัยรุ่นอเมริกา
We've got 30 seconds to get to the next ring. If you go
ไม่เอากันแล้วกัน
ยิงกันอยู่ข้างหน้าเลย
down, I'm not carrying you.
มา
มาดิอับรัดมาดิ
ไอ้ดับตรงกูนี่
กล่องกูอยู่ไหนอะ
กล่องมึงอยู่ฝั่งนู้น
มากล่องใหม่เลยกล่องทองเยอะแยะตรงเนี้ย
อืมขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
เนี่ยกล่องทองเยอะแยะ เลย กล่องทองเพียบไอ้สัตว์
Let's see what we have over here.
มึงมายังไงก็ฟู หมอยอ่ะ
เนี่ยเราจะได้ใกล้ชิดกัน ใกล้ชิดกับศัตรู
เฮ้ยตั้งห้าที่ไอ้สัตว์
มันไปนู่นแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไปอีกแล้ว มีคนดึงสาวกูอยู่อ่ะ
We're already inside the next ring. There'd better be some good loot around here.
เฮ้ยเผา เลอว่ะไอ้เหี้ย
I feel good about this care package. Shall we?
301กูยังอยู่ปะเนี่ย
อยู่
มีคนดึงสาวกูอยู่อ่ะ
Let's do some shopping.
โอ้ย
อะไร
ไปละเหี้ย
My favorite kind of loot. The kind that's all mine.
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา มีคน
อ้าวไอ้เหี้ย
เอ้ากูได้ฆ่าตัว
หรือว่าจะบวก
หนึ่งไอ้เหี้ย
We made it to the top three.
อะไรวะ
Now to clean up the rest.
เออมันโลเลย มีคนอยู่นั่น
ไม่แล้วกูได้ฆ่าได้ไง
Enemy there.
มีคนอยู่นั่น
รอตุยรอตุยรอตุย3 ตีแล้ว
เนี่ยมาหาของตรงนี้ก่อนก็ได้
Let's go here.
รู้สึกว่าจะมีคน
เฮ้ยมีคนว่ะ
มีคนมีคนมีคน
Listen up, I'm getting shot at.
เอาอีกแล้ว
ไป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 
กลับมาได้ป่ะบัส
สวน
Let's go here.
Just giving my shields a recharge.
ชอบ
ตรงนี้มีคนนะ
Enemy over there. I wonder what they found.
Let's explore this way.
มันน่าจะเดินหนีไปละ อุ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดไอ้สัส
They're shooting at me.
นี่ก็ยิงยังไรเหี้ย
Recharging my shields.
1 minute. Ring. Enemy spotted.
อีกตีนึงรอตุ๋ยแน่เลยไอ้สัส
อืม
เฮ้ย หมอกูนี่ยังไงเนี่ย
มันคือเห่าใช่ไหมหมอกู
หมอห้าวอีสปอร์ต
There's someone over there.
อันนั้นใช้ อันติในวันนั้นเลยมันน่าจะเสียฟรีว่ะ
45 seconds until the ring closes. We've got shops open for business.
บวกกันละ
ขึ้นรถนะขึ้นรถนะขึ้นรถไปเลย
ขอชิวเล็กก่อน ไม่มีไอ้ซัด ระเบิดแล้วกัน
เอาระเบิดระเบิด
ไปแล้ว
Nice choice. You've got good taste.
ไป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 
ไปเว้ย
Not far from the ring, half a minute. Now this a mad ride.
ไปเลยหมอ
Tossing jump drive.
Hold up, I'm coming with you. Bailing out here.
รถ
ไม่จำเป็นต้องเดินไป
ไอ้นั่นมันก็ขับรถเหมือนกันวะ นู่นมันอยู่ฝั่งนู้น
เที่ยมันเดินมาแล้วใช่ไหม
Good, we're inside.
อยู่นอกวงว่ะอยู่นอกวงมันอยู่นอกวง
Contact with target.
นี่
Fire. I'm spotted, taking fire.
เออ มันยิงแม่นจังวะ
Reloading.
Throwing Arc Star.
กูก็แม่นไอ้ซัด
Target down.
เดี๋ยวเพื่อน
Only one squad left.
มันอยู่นอกวงมันอยู่นอกวง
Making contact with enemy.
เอ้ยสักวันเถอะ
เอ๊ะ
กูก็แม่นอยู่
ไอสัตว์แม็ก55นัดมาเว้ย
กู kill leader อะ
เอาว่ะ
You are the Apex Champions.
เจรับความกดดันโลบ้าไม่ไหวว่ะ
โหไอสัตว์ ดูพวกมึง ร้ายอาร์เซนอลนำไปแล้ว1-0
สรุปกูไม่ได้อัดเอา